ໃຜຢູ່ຖຽງນີ້? ເຕີ ເປັນໄຂ້ ຟ້າພາກັນໄຂ້ບໍ່ເຮືອນ ມະນາວເດ້ຊະ.
ນາລຸງຄຳ.
ເອີ ໄປນາລຸງຄຳ ນາປ້າພຸ້ນ ບໍ່ພໍ້ຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນໄຂ້ນອນຍັງບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າເນາະ.
ບໍ່.
ເອົາ ຝົນກໍຊິຕົກ ຫານອນຊະ. ບໍ່ເຫັນຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນໄປແຕ່ເຫິງ
ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີເດີ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເດີທຸກຄົນເດີເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທົ່ງເຂົ້າທົ່ງນາ ພາບບັນຍາກາດຕໍ່ເຟືອງເດີ ມື້ນີ້ ຢູ່ຮົ່ມກົງໝາກມ່ວງ ແລະກະກໍໄຜ່ທາງຫຼັງ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີ FC ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັນກັບຕູ້ສິດປັນສຸກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງຈາກເສື້ອກໍຮູ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ອາກາດເປັນແນວໃດຢູ່ລາວເຮົາດຽວນີ້ ຈາກການໃສ່ເສື້ອຜ້າ ຖາມວ່າໜາວແຮງບໍ່ຕອນນີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ເຖິງຂັ້ນວ່າໜາວຂະໜາດນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຖິງຂະໜາດວ່າໜາວແຮງ ແຕ່ກໍລົມເຢັນເນາະ. ເບິ່ງຜູ້ກໍໄຜ່ທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ ສັງເກດຈາກຊົງຜົມຕູ້ສິດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ ລົມພັດຊົງຜົມ ຜົມກໍ <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ມາຕາມຕໍ່ກ່ຽວກັບໜັງລະຄອນເລື່ອງເກດມະນາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າໄປຮອດໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕູ້ສິດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຕໍ່ເນື່ອງຊ່ວງນີ້ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນເປັນລະດູເຂົ້າໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນລະດູເຂົ້າໃໝ່ ແລ້ວກະ ตื่นเช้ามาเวียกหลายพี่น้องอยู่เฮือนนะ ซื้อข้าวลูกค้าเอาข้าวมาขาย หากก็ได้ว่างนี่พี่น้องหากก็ปิดห้องซีนี่ เด้อตัวสิทธิ์สิเบิ่ง พอดีเที่ยงบ่ายโมงนะบ่อะไรกับพักเที่ยง ปิดห้องซีกินข้าวกินน้ำบ่จักยากลูกอีก แต่ก็ต้องสละเวลาเนาะมาหาน้องมะนาว เพราะว่าต้องมาติดตามอัปเดตอาการเพิ่นแน่ เนาะแล้วก็ อัปเดตให้ FC ให้ผู้รักผู้ใหญ่ เบิ่งน้ำแน่แล้วเนาะเพราะว่าอยากให้น้องมะนาวได้รับการช่วยเหลือพี่น้องเลย ก็บ่อยากให้ขาดวักขาดตอนแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็บ่ต่อเนื่องปานใดแหละช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวสิย่างไปน้ำแล้วก็ล้มไปน้ำเนาะพี่น้อง คิดว่าเพิ่นสิอยู่เถียงนาอยู่บ่เนาะหรือว่า เพิ่น อยู่ฟากพุ่นเนาะ ลมคักอะไรพี่น้อง อยากรับแล้วเดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่ทุกคนเลย เจ้าลมมึงเนี่ย คักอะไร ไปพี่น้องไป เนาะ เพราะว่าเดี๋ยว จะเสียเวลาเนาะ รถก็จอดไว้อยู่นี่แหละรถก็ได้ ขี่รถจักรมาเด้ทางดีแน่เด้ ทางดีแน่ ช่วงนั้นเกี่ยวข้าวไหม้นะยังบ่ได้ อันนี้ใครแน่แหละเลย แต่ว่า <coughs> พากันเกี่ยวเขา แต่ว่าพากันอยู่ฟากพุ่นประจังเนาะ นี่เฮาก็ กันลมกันแดด ใส่เสื้อหนาๆใส่หมวกมีหมวก เพิ่นสิอยู่บ่เนาะหนาวนี่ ไปหน้าป้าหน้าลุงบ่เนาะ ลม เห็นบ่ทุกคนลมพัดคืนน้ำ ที่ไหนเป็นไข้เป็นหนาว เป็นไข้ได้เศร้าหรือบ่เนาะ หรือว่าจังใดมะนาว เห็นเกิบเพิ่นอยู่ได้แต่อยู่หัวคันได อยู่บ่เนาะ หรือว่าอยู่ หรือว่าไหนใด หรือว่าอยู่ฝากเพิ่นบ่ ใช่ไหม พออยู่บ่ ว่าวานซื้อนี่ไปเอาขี้แกบ แรงวาน คือเห็นแต่เกิบ ให้อยู่เทียงนี่ เธอ
นอนไข่นะ
เป็นไข้ ฟ้าพากันไข่บนเฮือน มะนาวดิค่ะ
ไปดินนาลุงคำ
ไปนาลุงคำ
เออ
นาป้าผู้ บ่พ่อซ้ำพี่น้องเอ้ย เป็นไข่นอนยังบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะ
อ๋อ
เอา ฝนก็สิตก หานอนซะ บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไปแต่เฮิง
แต่เช้านะ
กับแม่แล้วเนาะ
อืม
มื้อแรงเพิ่นได้เพิ่นมาเนาะแต่เนาะ
เออแดงนะ
ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก็ได้อเถอะเด้อ นอนพักผ่อนต่อซะ เมื่อเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาหา ไปนาลุงคำป้า ไก่เติบได้นาลุงเพิ่น ไก่เติบไก่เติบ นาที่ดูชิดย่างไปอันไหนพี่น้อง ชื่อว่า <laughs> ที่พาเคยไม่เพิ่นย่างเอ้ย ไก่เติบอยู่ บ่เป็นหยังเนาะ ตุชิดสังหรณ์ใจอยู่ได้ว่า มาบ่หรือบ่มา กับรู้สึกไม่เมื่อยแน่ รู้สึกไม่เมื่อย เมื่อคืนนี่นอนดึก รถ ว่า คิดฮอดเนาะคิดฮอดแล้วก็เป็นห่วง แล้วก็คิดฮอด FC ก็เลย มาซะตัดสินใจมาซะ แบบนี้มีร่างสังหรณ์อยู่ว่า บ่อยากมาด่ะทำอิฐนะ โทรผัด โทรบ่ติดสงสัยมอเตอร์บ่มีเน็ต มื้อแรงจัง ลงไปหาอยู่เพื่อนเอาเนาะ พอตุสิทธิ์หู้ข่าวมาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิอยากมานะหู้ข่าวมาใหม่ หู้ข่าวเกี่ยวกับ แม่ของน้องมะนาวเนาะอันนี้ตุสิทธิ์ก็หาหู้ข่าวได้ เพราะว่าแม่ตุสิทธิ์สังเกตเบิ่ง แม่ของข่อยนะพี่น้อง เราสังเกตเบิ่งแม่ของแม่น้องมะนาวว่า สีคือคนโซ พอดี แม่ตุชิดก็เลยถาม น้องมะนาวกับแม่ เพิ่นนั่นแหละ พอดีได้คำตอบว่า เรามีหลายโรคพี่น้องไอ้เนาะ เรามีหลายโรคเลย เรามีหลายโรค หลายโรคแล้วก็อีตนอยู่ แม่ว่ะ รู้สึกอีตนเราอยู่พี่น้อง เพราะว่า เราบ่มีเงินไปต่อยาหมอให้เราไปต่อยาอยู่แม่ว่ะ หมอให้เราไปต่อยา <coughs> เดี๋ยวนั่งเบ้าอยู่นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จัง ปิดคลิปเลยสากระเทินแหละคลิปนี้ บางที่นะ อันนี้ในความคิดแม่ตุชิดเนาะแม่ตุชิดเราก็เป็นหมอนะพี่น้อง แต่เรา ปัวคนไข้มานี่ก็หลายเราเป็นแพทย์เป็นหมอเก่า แต่ว่าพยาธิของแม่น้องมะนาวนี่ คันบ่ปัวพี่น้องคันบ่ปัว บ่ปินปัวหรือว่าบ่เฮ็ดหยังบ่ต่อยากินแม่หยังนี่ โอกาสที่เราสิ จาก มะนาวไปนี่ มีหลายมีสูงหลายไว้นะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งนี่เป็นโรค นิ่วบ่ นิ่วทงบี แล้วก็หมักไข่ลังแน่พี่น้องไอ้เนาะ หมักไข่ลังน้ำแน่อันตรายได้หมักไข่ลัง ขนาดคนมีเงินก็ยังเที่ยวแต่ไปฟอกเลยๆได้จังอยู่ได้หึงพี่น้อง เนาะ กะ ตัวชิดกะหากะหู้ ก็ได้ยินเราเว้าอยู่ ว่าเวลาเฮ็ดเวียกแล้วมันสิปวดแข้งปวดขาแล้ววะและแม่ตุชิดว่านั่นแหละเป็นพยาธิของเรานะคือพวก หมักไข่ลังบ่หมักไข่ลังแน่แล้วก็ นิ่วถุงบี แบบว่า เฮ็ดเวียกหลายแล้วมันสิเข่งมันสิปวดโลด ว่าง่ายว่าเขาออกให้งานเฮ็ดเวียกหลาย แต่แม่น แต่ว่ามะนาวเคยเว้าสุพังอยู่ว่า บีบเอาเลยๆกลางคืนนะเฮ็ดเวียกยามใดเรามาเราปวดกระตนกระโตปวดแข้งปวดขาเราแหละน้องมะนาวเนี่ยเป็นคนบีบเอาหรอนะ คิดมากะ โอ้สึกอีบาปเราอยู่ได้พี่น้อง แล้วว่าไปกวดกับหมอกระบอกนะแต่หึงแล้วแต่บ่มีเงินเรานะ บ่มีเงินไปต่อบ่มีเงินไปปัวนี่แหละเราว่า ผัดมีผัดสำใดสำหนึ่งผัด เสียดายได้เนาะคนบ่มีไงพี่น้อง นั้นคนเฮามันบ่มีนะเข้าใจได้ เสียเอาเงินไปซื้อยานี่ก็เสียดายแล้วบ่มีเงินเนาะ บัดนี้พยาธิแบบ แม่น้องมะนาวเป็นนี่ต้องได้ปัวได้ต้องได้กินยาตลอด เดี๋ยวมือแรงสิถามเราเนาะมือแรงสิถามมะนาวกับเมเรา บัดเรามาแต่หน้าลุงเรา เนาะ สิถามเราอยู่เฮือนคักแน่ เพราะว่า อันนี้โบเนาะพี่น้องเนาะ มะนาวจังได้ผัวเนาะ คิดไปได้คือสิคิดไปจะว่า <coughs> เทวดาสิส่งผัวเราบ่ลงมาเบิ่ง เราเนาะ อันนี้ว่าพื้นให้นะว่าพื้นให้ คันแม่เรา บ่ได้รับการเป็นปัวนะแม่ตุสิทธิ์ว่า พยาธิที่เราเป็นนะมันไวได้พี่น้อง มันไว หมอก็บอกก็เตือนเราอยู่ให้ต่อยาตลอด ให้กินยาตลอด สังเกตเราก็อยากเลืองๆจะจ้อยอยู่ได้เนาะ จะจ้อย กับบริมีสีบัด คนนะบัดแห้งทุกข์ยากเนาะสารอาหารบัดแห้งขาดสารอาหารแน่ดุด จักมีอย่างแน่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ไต่ตนน้องมะนาวเนาะครอบครัวเพิ่นไต่ตนอยู่พี่น้องบัดขึ้นมาบัดแห้งไต่ตนครับ ขาดแม่ไปแล้วแห้ง สิไปคนละทางได้แล้วเบิ่งนี่ มะนาว แห้งกระเต็กแล้วบาดนี่บ่มีผู้ ไล่บ่มีผู้ไต่ผู้นำเลยบาดนี่ มะนาวก็ได้ จักว่าสิ แห้งสิไปตัวที่ประจักเนาะ พี่น้องเลย ได้ยินแม่บอกก็ตกใจได้ไปไต แต่อีบาปอยู่พี่น้องอีบาปทั้งแม่แล้วอีบาปทั้งน้องมะนาวอีบาปเบิดแน่เนาะ คือเฮ็ดเวียกนักก็บ่ได้ได้พยาธิแบบแม่น้องมะนาวนี่ มาไข่ลังเขาก็บ่ได้ให้ย่อนักย่ออย่างนะทุกคน ผมนาบ่าวกำลังสิ ลงไป มัดเข่าโอ้ยผลห้ามเข่าเลยเนาะ ยิบเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจีว่าคุณได้เด้ขายสามเก้าคนให้เนาะ
บ่อยู่ซ้ำเพิ่นไปนาลุงเพิ่นแล้ว นาลุงคำเพิ่นบ่พึ่งอัดเด้อเจ้านายสิอัดให้ดอก อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเราไปเกี่ยวเข่าซอยลุงคำพี่น้องเอ้ย ย่างไปเกี่ยวเข่า อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนสั้นกับตุสิก็ คิดว่าอยากพักผ่อนคือกันเนาะ นอนดึกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะผ่อนก็เพียงพอได้ช่วงนี้เป็นลอยๆกระเทิงกระโตตานี่อยากรับแหละตานี่เนาะ บอกว่าคันเว้าบ่เรียนบ่ไหลหรือว่าเว้า คือกะก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กล้องก็จะเป็นบ่ได้กล้องก็ได้เนาะ คืออยากแจ้งแน่บ่อยากแจ้งแน่รู้เป็นน้ำตาตุสิทธิ์บ่พี่น้อง <laughs> ขอให้ทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ FC สู่คู่สู่คน อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญคุณในหลายคอยติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้สุดท้ายนี้ตู้ซิดจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง